ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตา ใต้ดวงตา
อืม
อืม
นะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไงคะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ย
ค่ะ
บางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย หรือว่า
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่ อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ยเนี่ย
ไม่เกินสองนาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
สองนาที
ฮะ
สองนาทีนะคะ
สองนาที
ดูดิ
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปี
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้า
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
ค่อยๆ
ค่ะ
ภาพเนี่ย
นี่ไหนพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
อืม
นี่
เห็นไหมคะ
สามสิบสามสิบกว่าวิสามสิบกว่า
เขาจับสองนาทีอยู่ใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าวินาทีค่ะ
วิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะกิฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
อื
โอ้
ดู
ม
เฮ้ย
ดีอ่อนกว่าวัย
หมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ๊ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมากเลยอะหาย
ใช่
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอ
ต้องลองแล้ว
ค่ะ
แล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
อ่ะ
มันใช่
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
อืม
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
สองนาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะมาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะโอ๊ย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมากอันนี้เห็นมีภาพประกอบและเก็ตเลยว่ามัน
ดีจังเลยค่ะ
นี่
ทำงานยังไงเอ่
ใช
อ
อ๋อ
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่มีคน
ค่ะ
นะ
ส่ง message มาบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เป็นซองเหรอคะเมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ตอนนี้ก็ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณสามครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขา
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอด
บอกใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำตั้งแต่
อ่
ตั้งแต่เป็น
เป็นหลอดจ
า
หลอด
นตอนนี้เปลี่ยนเป็นซองอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าดีจริง
อืม
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แซ่บเลย
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเนสเติบโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราขยายไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอ
อืม
ทั่วโลก
โอ้โห
้ดีจัง
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่ส่งนาทีเองอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
ไม่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
พวกเราต้องลองนะพวกเราตื่นเช้า
ค่ะ
ชัดเลยนะ
แจ็คนี่
โอ้
ชัดเลยนะ
อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะไม่ได้
อ่ะ เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อแม่แม่
อ้าวแม่
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะ ทำให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงอย่างนี้ปะคะ
เหมือนเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกัน
ค่ะ
ถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะ ถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
จริง
ครับ
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่ม พออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
โอ้
อ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมครับ
ยดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อยพักผ่อน
นอนดึกนอนน้อย
ตาบวมอะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอย
อ่า
เนี่ย
เหี่ยว
อย่าง
ใช
ย่น
นี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาด
่
สองนาทีสอง
ทำงานได้เลย
อ่ะแตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
นาทีไง
ค่ะ
fresh
แตะ
แต่เบาๆ
เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับ
เออ
อ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า เก้า
ค่ะ
แล้วก็ไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจเนสโกลบอล ดอท คอม หรือว่าอีเมล
ค่ะ
ซี เอส ไทยแลนด์ แอท เจเนสโกลบอล
ครับ
ดอท คอม รายละเอียดขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจดไม่ทันก็หยิบมือถือขึ้นมา capture
capture เลยง่ายๆเออ
แม่
โอเค
เพราะว่าจะได้ทุกคนใต้ตาแบบเด็กๆ
ค่ะ
อ่า
ไม่มีแจ็คแนะนำ
ลองเดี๋ยวแม่ให้แหละทุกคนแหละพิธีกร
ไหว้แม่แล้วขอ
นี่แล้ว
อ่ะ
เลย
แล้วจะมีแฟนแฟนฉันมียูเนียนไหมครับเดือนนี้มีไหม
เออ
ค่ะมีไหมจะมีดีไหม
เขามีไหม
ยังครับยัง <laughs> ยัง
อ่ะ
ไปคุยเขามาแล้วครับแต่จะมีโปรเจกต์ใหญ่เดี๋ยวบอกสองปีพี่
เหรอคะ
อ๋อเหรอ
อีกสองปีเลยเหรอ
เกี่ยวกับ จีที เอส แต่ยังไม่บอกยังไม่บอก
เออนี่คุณบอกมาหมดแล้วผมว่า
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กบนะ
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ค่ะ
คะ
ขอบคุณ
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 ครับพี่
ค่ะ
ค่
ขอบคุณครับพี่กบครั
กบครับ
ะ
บ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย